สวัสดีครับวันนี้ผมเดชนะครับขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอฝากน้องนักศึกษาทั้งสองท่านนะครับให้รายงานตัวนะครับทั้งน้องเฟิร์นนะครับแล้วก็น้องหมวยนะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตเพาะช่างนะครับวันนี้ก็มาเรียนรู้ประสบการณ์นะครับถึง4เดือนนะครับกับบริษัทของเรานะครับดังนั้นคุณเดชฝากให้น้องรายงานตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอลิสรา ล่าพงษ์ มหาวิทยาลัยเพาะช่าง สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญญา ประเสริฐสม มหาวิทยาลัยเพาะช่าง สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ปี 4 ค่ะ
เหตุผลของการเลือกมาฝึกงานที่นี่คือ หนูมีความสนใจในการออกแบบและผลิตกระเป๋าเป็นพิเศษ นอกจากนี้หนูยังต้องการเรียนรู้กระบวนการผลิตกระเป๋า ตลอดจนการตลาดในองค์กรอุตสาหกรรมกระเป๋า ซึ่งบริษัทนี้มีความเชี่ยวชาญในการผลิตกระเป๋าและมีความน่าเชื่อถือ และยังมีคำแนะนำจากอาจารย์และรุ่นพี่ที่เคยมาฝึกงานว่าที่นี่สอนงานได้รอบด้านและได้ประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
ที่อยากมาฝึกงานที่ขุนเดชเครื่องหนังจระเข้เพราะรู้สึกว่าบริษัทเป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องหนังของไทยที่มีความน่าชื่นชมมากค่ะ ทั้งในเรื่องคุณภาพของสินค้า ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ และภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ดูมีความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็ยังสามารถได้เรียนรู้การแข่งขันทางการตลาดกับแบรนด์ต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
ที่นี่เจ้าของบริษัทลงมาสอนเองตั้งแต่พื้นฐานผลิตภัณฑ์ การวางแพทเทิร์นบนหนังจระเข้ ความละเอียดของงานฝีมือ ไปจนถึงเรื่องการตลาด นอกจากจะเกี่ยวข้องกับวิทยานิพนธ์แล้ว หนูยังมองว่าเป็นโอกาสได้เรียนรู้ในกระบวนการผลิตกระเป๋า ได้เรียนรู้การทำงานในองค์กร และเหมาะกับเป้าหมายในการพัฒนาทักษะตัวเองในอนาคต สามารถนำความรู้ไปต่อยอดได้ค่ะ
หนูมองว่าบริษัทมีความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ ตั้งแต่วัสดุจนถึงงานฝีมือ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในยุคนี้ เลยรู้สึกว่าอยากมาฝึกงานที่นี่ เพราะเชื่อว่าได้เรียนรู้จากของจริง ได้เก็บประสบการณ์จากทีมงานที่มีมืออาชีพ และได้เข้าใจว่าเบื้องหลังของแบรนด์ไทยคุณภาพสูงเขาทำงานกันยังไงค่ะ
ขุนเดชในนามผู้บริหารบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัดบริษัทเราเป็นผู้ประกอบการ SME ผู้ผลิตอุตสาหกรรมเครื่องหนังจระเข้แท้แบรนด์ KD Crocodile วันนี้ผมยินดีที่ได้เป็นเกียรติในการได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับวางใจจากกระทรวงศึกษาธิการในนามมหาวิทยาลัยราชมงคลเพาะช่างได้ขอส่งตัวนักศึกษาคณะออกแบบผลิตภัณฑ์ปี 4 ระดับปริญญาตรีเข้าร่วมฝึกงานและสรรสร้างผลงานกับบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัดผมและทีมงานยินดีพร้อมให้ความรู้สนับสนุนกับเยาวชนและอนาคตของชาติในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจภาคสังคมภาคอุตสาหกรรมไทยให้เจริญเทียบเท่านานาประเทศอย่างยั่งยืน ดังนั้นนโยบายของบริษัทที่มีมาโดยตลอด คือเน้นทำธุรกิจเพื่อสังคม จากประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจในแวดวงเครื่องหนังของบริษัทที่มีมามากกว่า 15 ปี ซึ่งสั่งสมบ่มเพาะความรู้ความสามารถ และพร้อมที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ทั้งทางทฤษฎี ภาคปฏิบัติ โดยมุ่งเน้นให้คุณธรรมและจริยธรรมในการประกอบดำเนินการทางธุรกิจ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นรายได้ส่วนหนึ่งที่มาจากผลประกอบการ ทางเราจะนำส่งมอบให้กับระบบการศึกษา เพราะเราเข้าใจว่าต้นทางแรกของกระบวนการพัฒนาชาติไทย เริ่มต้นจากสถาบันครอบครัว และที่ขาดไม่ได้คือสถาบันการศึกษาที่จะต้องวางรากฐานให้มีมิติที่ชัดเจนและตอบโจทย์สำหรับเยาวชนในแต่ละรุ่นในแต่ละยุคในช่วงให้ทันสมัยต่อไป วันนี้ผมขุนเดชตัวแทนคณะผู้บริหารบริษัทดงเครื่องหนังขุนเดชจำกัด ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่คอยสนับสนุนแบรนด์ KD Crocodile นะครับแบรนด์สัญชาติไทย SME ตัวเล็กๆนะครับ ให้อยู่อย่างยั่งยืนต่อไป และผมสัญญาว่าจะขอเป็นฟันเฟืองส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ระบบเศรษฐกิจ ระบบการเรียนรู้ของการสร้างสรรค์สร้างอาชีพให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับผมในนามแบรนด์ KD Crocodile ครับ